ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์มแบบ All Star ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเพชร รับผ่าน story และยังรับฟาร์มแบบ Anime Fighters ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงินหรือสุ่มตัวละคร และบริการรับแบกดัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงประเด็นที่เอ่อเดี๋ยวพี่จะขึ้นน้องเอ่อขึ้นที่น้องเขาคอมเมนต์ไว้นะครับว่า เอ่อประมาณว่าแบบไม่มีตัวเล่นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนเอาตัวไหนมาใช้ดีนะครับ ไม่มีทั้งตัวลับก็ mythic นะครับแล้วก็ไม่มีตัว craft ด้วยนะครับ แล้วก็น้องเขาปลดถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ พี่เห็นมีหลาย ๆ คนเคยคอมเมนต์ไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพี่จะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดถึงกันละกันนะครับในระหว่างที่เกมก่อนเกมจะอัปเดตนะครับในวันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนละกันนะครับ จะได้เตรียมตัวเอาอัปเดตกันได้นะครับอ่ะหาตัวมาเล่นนะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าเราปลดมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ โดยที่เรายังมีตัวแค่แบบใช้พวกเอ่อเปลี่ยน epic มาเรื่อยๆนะครับ ใช้แบบ epic ของทุกด่านเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนไม่ได้สะสม mythic มาเลยนะครับ mythic จากด่านไหนมาเลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็สมมุติว่าถ้าใครใช้ตัว epic ในด่านล่าสุดอยู่ก็ damage ก็จะประมาณ สองร้อย สองร้อย เอ็ม ครับพี่ไม่ขอเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วกัน ถ้าเป็น สองร้อย เอ็ม อย่างนี้นะครับเอ่ออย่างแรกนะครับ พี่แนะนำให้เราใช้ตัวแบบนั้นไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็แนะนำให้เราย้อนกลับไปหาตัว mythic ด่านเก่าๆนะครับเอ่อไม่ด่านไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับ ให้เรามาดูที่ base damage ของตัวที่เรามีนะครับอ่าสี่สิบแปด ตรงนี้นะ ก็ ดูง่ายๆเลยนะครับ แค่ base damage ช่วงนี้นะครับอ่ะเราไม่ควรที่จะเอาต่ำกว่าเอ่อ base damage ตัว epic กับ legend ในโลกล่าสุดที่เราอยู่นะครับ ถ้าไม่มีตัวเล่นนะครับอ่ะนี่เลย ประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราควรจะหานะครับ ก็แนะนำให้บวกสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบ ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราควรจะหาเนี่ยต้องมี base damage ที่ประมาณ ร้อย หรือ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครได้ mythic โลกล่าสุดมาก็ใช้ไปได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เรื่องตัว craft นะครับ ถ้าใครปลดมันถึงเอ่อสัก สามสี่ ด่านสุดท้ายพี่ว่าน่าจะลง rate ไม่ไหวนะครับ พี่จะไม่พูดถึงตัว craft ใน อี พี นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อตัวตัวเอ่อตัวตัว <laughs> mythic ลิ้นพันนะครับสติเหมือนติดอ่างเลย ตัว mythic ที่พี่แนะนำอย่างแรกนะครับ ก็ให้เรามาดูที่ base damage ของมันนะครับ ว่าตัวไหนที่มี base damage เกือบร้อยนะครับ ก็แนะนำเป็นตั้งแต่ด่าน เอส เอ โอ นะครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นด่าน เอส เอ โอ นะครับ ตั้งแต่ด่าน เอส เอ โอ เนี่ยเอ่อจะมีราคาการันตี mythic เนี่ยอยู่ที่เอ่อไม่แพงมากอ่ะต้องพูดงี้ดีกว่า เพราะว่าพี่ไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับ ก็น่าจะประมาณเอ่อ สาม บี หรือเปล่า หรือ สามสิบ บี นะครับ อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะครับ ในหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ก็ให้เราเอาสามสิบล้านไปคูณกับหนึ่งหมื่นนะครับ หรือว่า สามทีปะน่าจะน่าจะ <laughs> ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกันนะครับเอ่อถ้าใครอยากรู้เรื่องราคาการันตีนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะ ขึ้นรูปเป็น อี พี อยากเทพต้องดูนะครับ เรื่องราคาการันตีตู้แต่ละตู้ของ mythic นะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อราคาการันตีตั้งแต่จานเอ่อ One Punch Man เนี่ยพี่บอกไปในราคาตัว craft แล้วนะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับเริ่มแรกนะครับ ถ้าเราได้ตัว mythic ในด่าน เอส เอ โอ มาแล้วนะครับ ควรทำยังไงนะครับ อ่าสมมุติถ้าได้มาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เราอัพเวลอัพเวลขึ้นไปนะครับอาจจะพี่เปิดเป็นแฟ้มนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ในด่านล่าสุดเนี่ย base level ของมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นเวลที่พี่แนะนำให้อัพ mythic พวกนี้เนี่ยก็แนะนำให้สักหนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นไปนะครับอ่ะจะสังเกตได้ว่าตัว mythic ตรงเนี้ย จะมี base damage เกือบเท่าตัว epic ในโลก โลกล่าสุดนะครับอ่ะโลกล่าสุดเห็นไหมแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับห่างกันประมาณเกือบสิบเวลนะตรงนี้นะครับแล้วก็เราลองเทียบกันดูนะครับถ้าเวลเท่ากันจะมี base damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่อ่ะนี่เลยเห็นไหม นี่นะครับหลายๆคนมองข้ามเรื่องมีตัว mythic นะครับอ่ะแล้วก็เพราะว่าโดยเหตุผลโดยเหตุผลที่ว่าขี้เกียจยัดเวลนะครับโดยการแบบไปต้องไปสุ่มตัวแล้วมายัดเวลสุดท้ายก็ต้องเสียเงินอยู่ดีนะครับแต่ถ้าเรามาสังเกตดูดีแล้วนะครับ base damage ตัวพวกนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะเห็นไหมอ่ะนี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับอ่ะนี่เลยถ้าเรายัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้ก็คืออ่ะเกือบ หนึ่ง บี นะครับ damage คลิกเราก็จะเกือบประมาณ เอ่อ ร้อยร้อย M หรือเปล่าหรือว่า ห้าร้อย M นะครับอันนี้พี่ไม่ชัวร์นะครับตรงนี้นะ อ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับน่าจะขึ้น ร้อย M ได้นะครับเพราะว่ามี base damage เอ่อมีตัวที่มี base damage เยอะนะครับ อ่ะก็จะดีสำหรับเรานะครับอ่ะเรื่องตัวพวก ตัวที่มันดีกว่าเดิมอ่ะตัวที่มันดีขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมี base damage ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับแนะนำตั้งแต่ด่าน เอส เอ โอ นะครับส่วนด่านอื่นเนี่ยถ้าเรามีมีซับมีเงินมากพอมีแบบเวลาฟาร์มมากพอก็แนะนำให้หาเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่พูดถึงเรื่องราคาการันตีตั้งแต่ตัวที่พี่แนะนำเลยแล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวพี่ไปรวบรวมข้อมูลมาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ไปคิดเลขมาก่อนจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับโอเค โอเคกลับมาแล้วนะฮะเอ่อพี่ไปคิดมาแล้วนะครับตอนนี้ได้ทุกข้อมูลทุกอย่างมานะครับแล้วก็ทั้งหมดนี่เป็นราคาที่พี่บางบางส่วนที่พี่ปัดขึ้นแล้วก็ปัดลงนะครับอาจจะแบบตัดบางส่วนออกไปนะครับอาจจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้บางบางช่วงนะครับโอเค มาเริ่มกันที่ด่านของ เอส เอ โอ นะครับการันตีจะอยู่ที่ สี่ร้อย บี นะครับอ่ะฟังไม่ผิดนะครับถ้ามี V เอ่อถ้าไม่มี วี พี เนี่ยการันตีอยู่ที่ สี่ร้อย บี นะครับสุ่มหนึ่งครั้งใช้ทั้งหมด สี่สิบ เอ็ม นะครับส่วนถ้ามี วี พี ก็อย่างที่เห็นนะครับมีเอ่อใช้สุ่มประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับอย่างที่เราเห็นกันเลยนะแล้วก็ราคาการันตีจะอยู่ที่ สามร้อย บี นะครับอ่ะนี่เลยก็ห่างกัน หนึ่งร้อย บี เลยนะก็ห่างกันเยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นเก่าที่ผู้เล่นไม่เก่าก็ไม่ใหม่เหมือนกันอ่ะถือว่าใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวเล่นอ่ะพูดถึงผู้เล่นที่ไม่มีตัวเล่นแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ด่านของบีดนะครับ ราคาตู้จะอยู่ที่ถ้าไม่มี วี พี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ถ้ามี วี พี ก็ หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับดูตามพี่ได้เลยนะครับถ้าใครมีมี วี พี แล้วนะครับก็ดูตามราคาตู้พี่ได้เลยนะครับการันตีของคนที่ไม่มี วี พี นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ที นะครับต้องใช้เงินทั้งหมด หนึ่งจุดหกห้า ที นะครับต่อมานะครับคนที่มี วี พี แล้วนะครับจะราคาราคาการันตีอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ ที นะครับในในที่นี้พี่ก็จะพูดถึงราคาการันตีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ยังไงเนี่ยเรื่องแนะนำตัวก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าด่านไหนควรหามาใช้นะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันที่ด่านของเจ้า เจ เจ เค ว่าจูจูสึไคเซ็นนะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือด่านมหาเวทผนึกมารนะครับตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ถ้าไม่มี วี พี นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม นะครับส่วนถ้ามี วี พี แล้วนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม นะครับ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะ ราคาการันตีของคนที่ ไม่มี วี ไอ พี นะครับ อยู่ที่ หกจุดห้า ที นะครับ แต่คนที่มี วี ไอ พี แล้วจะอยู่ที่ สี่จุดห้า ที นะครับ มาต่อกันที่ด่านของ One Punch Man นะครับอ่ะตรงนี้ก็ ถ้างั้นพี่ทำปกเกี่ยวกับเรื่องราคาการันตีตั้งแต่ตู้ไดโอไปแล้วกันนะครับ จะได้แบบไม่มีคนถามเยอะนะ ตรงนี้นะครับ มาต่อกันที่ด่านของ One Punch Man นะครับ ตัวก็จะประมาณนี้นะ ราคาตู้จะอยู่ที่ถ้าไม่มี วี ไอ พี นะครับ จะอยู่ที่ สิบ เอ่อ หนึ่งจุดห้า บี โทษทีนะครับ ถ้าไม่มี วี ไอ พี นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บี นะครับ ส่วนที่คนมีเอ่อส่วนคนที่มี วี ไอ พี แล้วนะครับ ราคาก็จะตามพี่เลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง บี นั่นเองนะครับ ส่วนราคาการันตีนะครับ คนไม่มี วี ไอ พี จะอยู่ที่ สิบแปด ที นะครับ คนที่มี วี ไอ พี แล้วจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ที นะครับ อ่ะ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ด่านของเจ็ดบาปหรือว่าตอนนี้กลายเป็นเก้า Crimes Island ไปแล้วนะครับ ก็คือ เอ่ออาชญากรรมเก้า เก้าอาชญากรรม อ่ะ ตรงนี้นะครับ ราคาตู้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า บี นะครับสำหรับคนที่ไม่มี วี ไอ พี นะครับ เอ้ย คนที่มี วี ไอ พี โทษทีนะครับ ถ้าคนที่ไม่มี วี ไอ พี นะครับ ตู้นี้จะอยู่ที่ ห้า บี นะครับ ราคาการันตีตู้นี้นะครับสำหรับ Mythic นะตรงนี้นะครับ พี่ลืมพูดถึงตรงนี้เลย แต่ว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกสิบห้า ที นะครับสำหรับคนที่ไม่มี วี ไอ พี นะครับ คนที่มี วี ไอ พี แล้วนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ที นะครับ โอเค ฟังกันดีๆนะครับ เพราะว่า เอ่อพี่ยังขึ้นซับไม่ได้นะครับ ตอนนี้คอมยังมีปัญหาอยู่นะอ่ะตรงนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ด่านสุดท้ายนะครับ หรือว่าด่านโลกล่าสุดนะครับ ตรงนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ราคาตู้นะครับ ถ้าไม่มี วี ไอ พี จะอยู่ที่ สิบ บี ไอ้ ยี่สิบ บี นะครับ อ่าลืม พูดผิดอีกแล้วอ่ะนี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเอ่อราคาตู้จะอยู่ที่ ยี่สิบ บี นะครับ ถ้าไม่มี วี ไอ พี นะครับ ถ้ามี วี ไอ พี แล้วก็อยู่ที่ สิบห้า บี นะครับ แล้วก็ราคาการันตีจะอยู่ที่ถ้าไม่มี วี ไอ พี นะครับ สองร้อยหกสิบ ที นะครับ โอ้โห ราคาเจ็บๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามี วี ไอ พี แล้วนะครับ ราคาการันตีตู้นี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ทีนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ทีนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ถ้าพี่คิดเลขผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพี่จะคิดมาถี่ถ้วนดีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราคาตัว craft นะครับ ง่ายๆนะครับพี่จะสอนคิดเรื่องราคา mythic ก็คือให้เราเอาราคาตู้ตรงเนี้ย มาคูณกับเจ้าราคาการันตีของ mythic นะครับ พี่ไม่ได้รวมราคาราคาการันตี legend นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พอเราเอามาคูณกันแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาไปคูณสามนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าเป็น โลกนี้นะครับอ่ะโลกนี้นะ ราคาการันตีตู้นี้จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าพี่คิดของคนที่มี วี พี แล้วกันนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ทีนะครับ ก็ให้เราเอาไปคูณสามนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดห้าร้อยแปด ห้าร้อยแป สิบห้า T นะครับเพราะฉะนั้นตัว craft โลกนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า T นั่นเองนะครับไม่ก็อาจจะราคาคาดเคลื่อนนะครับสำหรับดวงแต่ละคนนะถ้าโดนการันตีทั้งสามตัวก็ ห้าร้อยแปดสิบห้า T นะครับสำหรับตัว craft นะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่พี่แนะนำไปนะครับอย่าลืมนะครับให้เราดู base damage ตัว epic แล้วก็ตัว legend โลกล่าสุดที่เราอยู่นะครับสมมุติถ้าใครอยู่ด่าน Cursed High อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากหาตัวเล่นดีๆมาเล่นนะครับก็ให้เรามาดู base damage ตรงนี้นะครับก็เสร็จแล้วก็ให้เราบวกไปสักยี่สิบไม่ก็อ่ายี่สิบถึงสามสิบนะครับอ่ะพี่พูดตรงนี้ก่อน ยี่สิบถึงสามสิบนะครับอ่าถ้าใครอยู่ Cursed High อ่ะตรงนี้นะครับหรือว่าด่าน เจ เจ เค นะครับก็ให้เราหาตัว base damage เกินเก้าสิบไปนั่นเองนะครับก็พวกเนเทโลหรือว่าเจ้า ไวริปเปอร์ พี่จำอาริมะอ่ะตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับแปดสิบเก้าก็ยังพอใช้ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอยู่ที่โลกของแต่ละคนที่อยู่นะครับถามว่าทำไมพี่ถึงบอกถึง base damage นะครับเพราะว่าเวลาเวลหลังๆเนี่ยมันก็จะแรงตาม base damage ของมันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆไม่ยาวมากก็ถือว่ายาวนั่นแหละแล้วก็ได้ความรู้กันนิดหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ